สวัสดีค่ะพี่น้องสุภูสุคนมาเจอกับปูนา USA กันอีกแล้วค่ะพี่น้องจ๋า มาเจอกับปูนาต้องมีอหย่างนี้ดีมาฝากแน่นอนค่ะพี่น้อง หลายคนนะคะ อาจจะสงสัยว่า น้ำมันกานพลูนี้ได้มาจาก แบบไหน ทำอย่างไงวิธีทำน้ำมันกานพลูนี่ทำจังไดเดี๋ยวมือนี้ปูนาจะ มีวิธี มาบอกนะคะว่าวิธีทำน้ำมันกานพลูนี่ง่ายค่ะพี่น้องบ่ต้องไปซื้อตามท้องตลาด โดยเฉพาะนะคะ คนที่มีปัญหาเกี่ยวกับการปวดฟันพี่น้อง คนที่ปวดฟันนี่ทำไว้ประจำบ้านดีมากนะคะ และวิธีการทำน้ำมันกานพลูนี่ก็ง่ายมากพี่น้อง เพียงแต่เรามีน้ำมันมีกานพลูอยู่ที่บ้านพี่น้องเนี่ยกานพลูนะคะ ลักษณะกานพลูมันจะเป็นอย่างนี้นะคะ มันจะเป็นดอกๆอย่างนี้นะคะ ดอกที่เขาตากแห้งเรียบร้อยนะคะพี่น้อง ก็ไปซื้อมาไว้ติดบ้านนะคะ อันนี้มันมีประโยชน์มากมายหลายอย่างนะคะ ง่ายมากเลย มีแค่2อย่างเองที่สามารถทำน้ำมันกานพลูที่เขาขายตามท้องตลาดนะคะ บางคนบางเทื่อมันก็ไปหาซื้อยาก แล้วบางคนก็สงสัย เอ๊ะน้ำมันกานพลูนี่เขาเฮ็ดจังได กานพลูมันเฮ็ดน้ำมันได้บ่ เดี๋ยวปูนาจะมาบอกวิธีนะคะ ว่าวันนี้ การทำน้ำมันกานพลูนี่เฮ็ดบ่ยากพี่น้องเฮ็ดง่ายง่ายนะคะ แค่2อย่างนี่เองนะคะ ทำไว้ติดบ้านนะคะ แช่ตู้เย็นไปเลยพี่น้องนะคะ เพราะว่าคนเฮามันบางเทื่อมันอาจจะมีการปวดลูกหลานปวดฟันพี่น้องสามารถอุดฟันได้พี่น้องนี่แก้ได้นะคะ ปวดฟันแก้ปวดฟันได้ หรือว่าแก้สรรพคุณอื่นๆได้นะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีกันนะคะว่า ขั้นตอนการเฮ็ดจังไดมาติดตามกันด้วยจ้าก่อนที่มาติดตามนะพี่น้อง อย่าลืมนะจ้าฝากกดติดตาม ฝากกดกระดิ่งกระดิ่งกริ๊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 งเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง Poona USA นะคะ เดี๋ยวมาติดตามนะว่าการเฮ็ด น้ำมันกานพลูนี่นะคะเฮ็ดจังไดเด้อพี่น้องมาติดตามกันจ้ามาดูขั้นตอนกันนะพี่น้อง ตวงนะคะ น้ำมันไอ้กานพลูเนี่ยนะคะ ส่วนผสมเนี่ยนะคะ ใส่กานพลู2ช้อนโต๊ะ2ช้อนโต๊ะนี่ประมาณ30มิลลิลิตรเด้อพี่น้องจ๋าเนี่ยและหลังจากนั้นนะคะก็จะใช้น้ำมันเนี่ยค่ะน้ำมันใครมีน้ำมันธรรมดาน้ำมันหยังก็ได้พี่น้องแต่ว่าปูน่าจะใส่น้ำมันมะกอกนะคะ พี่น้องจ๋าแล้วก็น้ำมันมะกอกเนี่ยก็ ประมาณ 30 มิลลิลิตรเหมือนกัน 30 มิลลิลิตรนี่ก็จะประมาณ 2 ช้อนโต๊ะค่ะพี่น้อง เพราะว่าถ้าเราทำไว้ทำเยอะเนี่ย เพราะว่าเวลาเขาเปิดน้ำมันนี่มันจะเฮ็ดให้กลิ่นหืนพี่น้อง ฉะนั้นต้องทำไว้หน่อยๆพี่น้อง ถ้าทำหลายนี่มันสิมีน้ำกลิ่นหืนนะคะ ฉะนั้นไม่ต้องทำเยอะ ถ้าแบบว่ามันใกล้จะหมดแล้วก็ค่อยเฮ็ดเตรียมไว้พี่น้อง ก็ทำแค่นี้ล่ะ 2 ช้อนโต๊ะก็พอนะคะ เฮ็ดไว้เพื่อแบบว่าเอาไว้ใช้ในยามที่เราจำเป็นพี่น้อง เพราะว่าแต่เฮ็ดหลายนี่มันจะเกิดมีอาการกลิ่นหืนขึ้นมาพี่น้องจ๋า มันจะไม่ เพราะว่าเราทำเองนะคะ ที่บ้านมันจะทำให้เราไม่ได้ใส่สารเจือปนอะไร มันก็จะเกิดอาการเหม็นหืนไง มันไม่เหมือนที่เขาทำขายกันตามที่เขาขายกันนะพี่น้อง ฉะนั้นนะคะ ไม่ต้องทำเยอะนะคะ ทำแค่นี้ก็พอนะคะ ไม่ต้องทำเยอะ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ น้ำมันเอายี่ห้อหยังก็ได้นะพี่น้อง หลังจากนั้นด้วยจ้ะ หลังจากนั้นก็จะนำเนี่ยไอ้ดอกกานพลูแห้งๆนี่นะคะ ต้องใช้กานพลูแห้งนะคะ ไปหาซื้อได้ตามท้องตลาดเยอะแยะพี่น้อง หาซื้อง่ายนะคะ หลังจากนั้นก็เอากานพลูนี่นะคะ ไปคั่วพี่น้อง ไปคั่วก่อนนะคะคั่ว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 เดี๋ยวไปดูขั้นตอนการคั่วกันจ้า
จากนั้นค่ะก็นำอันกานพลูนะจ๊ะพี่น้องจ๋ามาคั่วด้วยจ้ะ ที่ตวงไว้นะคะ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ ก็นำมาคั่วพี่น้อง คั่วให้
Okay, one more thing.
กานพลูนี้ ออกแบบกลิ่นหอมได้จ้ะพี่น้องจ๋า คั่วไปก่อนหน่อย คั่วไปอย่างนี้นะจ๊ะ คั่วไปเรื่อยๆจ้ะ คั่วให้แบบ มันจะได้กลิ่นหอมนะคะพี่น้อง หลังจากนั้นเราก็ยกลงนะคะ ปล่อยให้เย็นนะคะ อันนี้ก็คั่วไปเรื่อย อุ้ย มันเริ่มกลิ่นมันเริ่มออกแล้ว เพราะว่าปูนานี่อันตั้งกระทะไว้ท่าพี่น้อง มันก็เลยฮ้อน แล้วก็คั่วไปเรื่อยๆจังซี่ค่ะ กานพลูนี่มันมีประโยชน์มากมาย คุณประโยชน์นี่มากมายจริงๆเด้อพี่น้องจ้า เพราะว่าเมืองไทยเราก็มีเยอะแยะเนาะ พวกสมุนไพรอะไรต่างๆพวกเนี้ย มันเป็นเครื่องเทศอยู่แล้วนะคะ เครื่องเทศสมุนไพรอันนี้พวกเนี้ย เพราะเมืองไทยเราก็ทำอาหารเกี่ยวกับพวกเครื่องแกงทั้งหลายแหล่ พวกน้ำซุปน้ำเซิบก๋วยเตี๋ยวอย่างพี่น้องเนี่ย โอ้โห เนี่ยเห็นไหม แล้วก็เอาไปหมักผมได้ด้วยนะเนี่ย กานพลูนี่ โอ้โห สรรพคุณเยอะแยะนะพี่น้องเนี่ย กลิ่นนี้หอมทั่วบ้านเลยพี่น้อง กลิ่นหอมอีดีนี่บ่ได้เว้าเล่นเลยเนี่ย กลิ่นหอมมากเลย เห็นไหมมันเริ่มเสียงดังป๊อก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 แล้วนี่พี่น้อง มันเริ่มแตกละ นี่ค่ะคั่วไปเรื่อยๆนะคะคั่วไปจนสุกนะคะ สามีเขาได้กินพี่น้องสามีเขาถามว่าอันนั้นมันกลิ่นของคลอฟเหรอเขาบอกเงี้ยเขาบอกทำไมเธอรู้เขาบอกฉันได้กลิ่นเขาบอกว่าสมัยก่อนอ่ะเขาเป็นคนหมักอันเคี่ยวหมากฝรั่งหมากฝรั่งมันจะมีกลิ่นของกานพลูเขาบอกซุมื้อนี่มันบ่ค่อยมีเห็ดคนเห็ดแล้วเขาบอกกลิ่นมันหอมเขาชอบมากเลยกานพลูเอ้าเพิ่งรู้นะว่าสามีอีฉันชอบกานพลู บางทีนะพี่น้อง ขนาดสามียังรู้เลยว่ากลิ่นเนี่ย เขาบอกมันเป็นกลิ่นที่เขาชอบมากเลยอุ้ยพี่น้องเห็นบ่นี่พี่น้องนี่เขาได้อะไรค่ะนี่พอดีแล้วนี่ นี่เห็นไหมมันจะเวลามันคั่วสุกมันจะออกเป็นสีออกเป็นคล้ายๆกับสีเทาจังซี่พี่น้อง นี่ค่ะเป็นว่าเสร็จเรียบร้อยนะคะหลังจากนั้นปูนาก็จะปล่อยให้มันเย็นแล้วปูนาก็จะมาตำพี่น้องลักษณะหลังจากที่คั่วเสร็จนะจ๊ะพี่น้องจ๋ามันก็จะออกแบบนี้จ้ะเทาๆออกสีเทาๆแบบนี้นะจ๊ะพี่น้องจ๋าหลังจากนั้นนะคะมันเย็นเสร็จแล้วนะคะปูนาก็จะนำ กานพลูนี่นะคะไปตำให้ละเอียดค่ะพี่น้องเนี่ยมาดูขั้นตอนการตำกันนะจ๊ะ
นี่ค่ะหลังจากนั้นนะคะปูนาก็จะนำมาตำนะคะตำใส่ครกนี่นะคะตำให้ละเอียดนะคะเพราะว่าการที่นำมาตำนี่มันจะทำให้แบบว่าน้ำมันของกานพลูเนี่ย ระเหยออกมาเยอะนะคะพี่น้องจ๋าเพราะว่าบางคนเขาจะไม่ตำกันนะเพราะตำมันจะเฮ็ดให้ ไอ้ น้ำมันที่อยู่ในไอ้กานพลูนี่มันจะไม่ออกมาเยอะเพราะว่ามันไม่ละเอียดไงฉะนั้น คั่วเสร็จก็นำมาตำให้ละเอียดนะคะพี่น้องจ๋าเนี่ยก็ตำขอโทษทีนะ ปูนาตำเสียงอาจจะดังหน่อยหนึ่งได้พี่น้อง สรรพคุณของไอ้น้ำมันมะกอกนะคะพี่น้องจ๋าน้ำมันมะกอกนี่มีสรรพคุณเยอะมากนะคะเดี๋ยวปูนาจะมาเล่าให้ฟังว่ามีอะไรมั่งนะคะนอกจากเป็นยา ไอ้แก้ปวดฟันแล้วนะคะยังมีสรรพคุณอื่นๆมากมายอีหลีเลยพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้นะคะปูนาจะเฮ็ดน้ำมัน4ช้อนโต๊ะนะคะเพราะว่า ปูนาจะเอาไป ทำ เป็นส่วนผสมในการหมักผมก็เลยจะใช้เยอะหน่อยเพราะว่าปูนาไม่ได้ ใช้ครั้งเดียวคือปูนาไม่ได้เก็บไว้ใช้หลายครั้งคือใช้แค่ครั้งเดียวเพราะว่า ถ้า ใช้ครั้งเดียวเนี่ยมันจะทำให้ น้ำมันเป็นหืนถ้าเปิดใช้แล้วมันจะเป็นหืนนะมันจะกินไม่โสภาพี่น้องฉะนั้นปูนาเลย จะทำ4ช้อนโต๊ะนะคะน้ำมัน4ช้อนโต๊ะ เพราะว่าปูนาจะเอามาเป็นส่วนผสมในการหมักผมนะคะก็เลยทำเยอะหน่อยนะคะ โอเค ก็ไม่ต้องตำให้มันละเอียดมากนะคะตำให้พอแบบว่ามัน ละเอียดพอสมไม่ต้องละเอียดมากเนี่ยพอให้มันละเอียดนะ ไม่ต้องถึงมากนะคะ แม่เจ้าพระคุณ กลิ่นนี้หอมจริงๆโอเคนี่ค่ะตำเสร็จเรียบร้อยนะคะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะเดี๋ยวปูนาเอาอันนี้ไป วางก่อนมาดูขั้นตอนต่อไปได้จ้ะพี่น้องจ๋าอันนี้ปูนาก็ตำกานพลู เนี่ยลักษณะจะเป็นอย่างนี้นะคะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวหลังจากนั้นนะคะเราต้องเตรียมขวดนะคะถ้าใครมีขวดก็เตรียมขวดแต่ปูนาจะใช้ขวดโหลเวลาตวงเนี่ยเวลาตวงไม่ใช่ตวงเวลาตวงเข้าไปมันง่ายพี่น้องปูนาก็จะเอากานพลูนะที่ปูนาตำไว้เรียบร้อยนะคะใส่ลงไปในขวดแบบนี้นะคะขวดโหลแบบนี้นะคะเล็กๆนะคะนี่อย่างนี้ แล้วก็จะใส่ลงไป บ่ยากเลยพี่น้องน้ำมันกานพลูนี่เฮ็ดง่ายง่ายพี่น้อง เฮ็ดเองอยู่บ้านจ้ะแต่ว่ามันต้อง ใช้เวลาหน่อยหนึ่งในการ หมักในการหมักน้ำมันกานพลูนะคะเขาเรียกกานพลู <laughs> ไม่ใช่การพูนะกานพลูเพราะว่าตัวพอตัวรอสระอูกานพลู หรือว่า clove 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 <laughs> C L O V E clove นะหลังจากนั้นนะคะปูนาก็จะเติมน้ำมันลงไปน้ำมันนี่ปูนาตวงไว้แล้วนะ4ช้อนโต๊ะนะคะพี่น้องจ๋าเห็นไหมง่ายไหมง่ายมากนะคะน้ำมันกานพลูนี่แหละ จะได้รู้ว่าน้ำมันกานพลูนี่เขาทำยังไงเนี่ยแค่นี้พี่น้องเฮ็ดง่ายง่ายพี่น้องเฮ็ดง่ายอีหลีแค่นี้เองนะคะ ง่ายมากนะคะไม่ต้องไป หาบางคนไปหาซื้อใส่เนาะ น้ำมันกานพลูอันนี้บ่ต้องยากพี่น้องเฮ็ดใส่เองนะคะเห็นไหมหลังจากนั้นนะคะก็คนคนให้ แบบนี้เขย่าให้มันคนให้มันเข้ากันอย่างนี้นะพี่น้องจ๋าคนให้มันเข้ากันอย่างนี้นะคะ สำหรับนะคะอยากจะแนะนำนะคะคนที่ ทำไว้ติดบ้านนะคะคนที่จะทำใช้นะคะสำหรับใช้ในบ้านนะ ทำแค่30มิลลิลิตรก็พอเพราะว่า ถ้าเราใช้ครั้งเดียวเปิดใช้ครั้งเดียวแล้วเนี่ยมันจะทำให้กลิ่นมีกลิ่นหืนนะ แล้วมันจะใช้ไม่ได้ฉะนั้นถ้าใคร ไม่ คือจะใช้ครั้งเดียวก็ไม่ต้องทำเยอะคือ ทำถ้าอยากจะทำใช้ก็ทำใหม่ก็ได้นะคือพยายามเตรียมไว้พี่น้องเตรียมไว้ล่วงหน้าว่าอันนี้มันใกล้จะหมดแล้วนะคะเราก็ทำ รอไว้อีกนะเพราะว่าหลังจากนั้นนะคะต้องเอาขวดนี้นะคะพี่น้องจ๋าเข้าไปในตู้ ที่ไม่มีแสงแดดภายใน2อาทิตย์ค่ะพี่น้องจ๋า
ขอแนะนำนะคะพี่น้อง
ฉะนั้นคะพี่น้องจ๋าถ้าใครที่จะทำใช้แค่ครั้งสองครั้งอย่า ใช้น้ำมันเยอะนะคะ แค่ 30 มิลลิลิตรก็พอค่ะ เพราะว่าถ้าเราทำเยอะ เพราะว่าถ้าเราเปิดใช้ขึ้นมาเนี่ยน้ำมันจะมีกลิ่นหืนนะคะ ถ้าเราอยากจะใช้ใหม่ก็สามารถทำเผื่อไว้ใหม่ได้นะคะ อยากจะแนะนำนะคะ เสียดายของนะคะ ทำพอเราใช้ในช่วงที่เราต้องการแค่นั้นพี่น้อง ก็ถ้าเราเริ่มจะหมดแล้วก็เตรียมเฮ็ดไว้ล่วงหน้าพี่น้อง เพราะว่าหลังจากนั้นเราต้องเอาไปเข้าห้องมืดไว้ประมาณ2อาทิตย์นะคะ หลังจากเอาไปเข้าห้องมืด น้ำมันที่มาจากกานพลูนี้มันก็จะออกมาแล้วเราก็จะมากรองนะคะ กรองใส่ผ้าขาวบางแล้วก็รีดเอาน้ำออกนะคะ รีดเอาน้ำออก เอาแต่น้ำนะคะ พี่น้องจ๋า เอาแต่น้ำของไอ้น้ำมันนะคะ พี่น้อง เพราะว่าปูนาป่นไง ป่นให้มันละเอียดเพื่อจะได้น้ำมันสารเข้มข้นจากกานพลูนะคะ มาดูประโยชน์นะคะ ประโยชน์ของกานพลูนี้นะคะ กานพลูและสรรพคุณของน้ำมันกานพลูนี้คือแก้ปวดฟันเนี่ย แล้วก็ดีมากนะคะ แล้วก็ช่วยระงับการกระตุกนะคะ การกระตุกแล้วคือคนที่เป็นตะคริว พวกที่ช่วยระงับการกระตุกแล้วก็ตะคริวนะคะ แล้วก็ช่วยขับผายลมแก้ปวดท้อง แก้ท้องอืดโหดีมากเนี่ย ปูนาใช้อยู่ตอนนี้นะ แก้ท้องขึ้นท้องร่วงนะหูยสรรพคุณเยอะจริงๆ ช่วยแก้ไอฆ่าเชื้อโรคนะคะ แล้วก็แก้ค่าแก้พวกชาไม้ชามือชาเท้าปลายเท้านะคะ แก้ได้นะคะ พวกที่มีมือชาตามปลายนิ้วมือปลายเท้าเนี่ยสามารถใช้ได้นะคะ แล้วก็บรรเทาอาการจากแมลงสัตว์กัดต่อยทาเข้าไปนะคะ แล้วก็แก้โรคระงับปวดนะคะ ใช้ทาแล้วก็นวดเข้าไปอุ้ยพวกที่มีแมลงสัตว์กัดต่อยเนี่ยก็สามารถทาได้นะคะ หายเป็นปลิดทิ้ง ดูสิคุณประโยชน์มากมายสรรพคุณมากมายสำหรับกานพลูนะคะ สามารถทำใช้เองที่บ้านนะคะ ง่ายมากนะคะ อย่าลืมนะคะ หลังจากที่ผสมกับน้ำมันแล้ว เดี๋ยวปูนาจะพาเอาไปเก็บในตู้ที่ไม่มีแสงนะคะ ประมาณ 2 อาทิตย์นะคะ เดี๋ยวหลังจากที่ได้ 2 อาทิตย์แล้วปูนาจะมาให้ดูว่าลักษณะเป็นยังไงนะ แต่วันนี้นะคะ ปูนาจะพาเอาไปเก็บไว้นะคะ ในสถานที่มิดชิดนะคะ ภายใน 2 อาทิตย์โดยไม่โดนแสงแดดนะคะ
มาดูสถานที่ที่ปูนาจะเก็บนะพี่น้องจ๋า ตรงนี้เนี่ยจะไม่มีใครมาเปิดนอกจากปูนานะคะ ปูนาก็จะเก็บไว้ตรงนี้นะคะ เป็นที่มิดชิดนะคะ 2 อาทิตย์พี่น้องจ๋า
เก็บไปตรงนี้นะ โดยที่ไม่โดนแสงแดดนะคะ โดยที่ไม่โดนแสงแดดเนี่ย ปูนาจะเก็บไว้ตรงนี้นะคะ ข้างในนะคะ 2 อาทิตย์นะคะ วันที่ 14 เริ่มจากวันที่ 14 นับไป 2 อาทิตย์ และหลังจากนั้นก็จะนำน้ำมันกานพลูมาใช้ได้นะคะ
ปูนาปิดเรียบร้อยนะคะ จะไม่โดนแสงแดดเลยนะคะ มิดชิดเลยนะคะ เพราะว่าบ้านนี้มีแต่ปูนาเป็นคนเช็ดข้าวของจะไม่มีใครมาแตะเลยนะคะ นอกจากตัวปูนาเองนะคะ ฉะนั้นหายห่วงไม่ต้องห่วงแล้วว่าจะมีใครมาเปิด